สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง NOWA Entertainment นะคะ วันนี้นะคะ ปูจะอ่านดวงให้กับพี่ๆเพื่อนๆนะคะ ที่เกิดในวันที่ สิบแปด นะคะ ได้ไปเป็นแนวทาง ได้ไปเป็นไกด์ไลน์นะคะ ในการดำเนินชีวิตกันนะคะ ก็มันจะเป็นดวงชะตาส่วนใหญ่นั่นเองนะคะ ก่อนอื่นนะคะ ปูต้องขอฝากผลงานเพลงนะคะ ที่ได้แต่งเองแล้วก็ร้องเองนะคะ เดี๋ยวปูขอฝากนะคะ แปะลิงก์ไว้ให้ที่ใต้คลิปก็แล้วกันค่ะ โอเคค่ะ มาอ่านดวงกันเลยนะคะ สำหรับคนที่เกิดในวันที่ สิบแปด ค่ะ คนที่เกิดในวันที่ สิบแปด นะคะ ส่วนใหญ่จะมีดวงชะตาก็คือจะเป็นคนที่ ชอบฟังแบบเงียบๆนะคะ บางทีคุณ มีปัญหาเข้ามารุมเร้าเยอะแยะมากมายนะคะ แต่คุณก็เลือกที่จะฟังหรือเลือกที่จะนิ่งนะคะ อยู่เฉยๆนะคะ ไม่มีอะไรโต้ตอบตอบโต้คุณนั่นเองนะคะ คุณมักจะมีความสุขนะคะ เกี่ยวกับ เวลามีกิจกรรมกับครอบครัวของคุณนะคะ คุณมักจะมีความสุขเสมอนะคะ คุณเป็นคนที่รักครอบครัวนะคะ คุณจะมีความคิดนะคะ ที่คุณจะมีความสนุกนะคะ ในเรื่องเกี่ยวกับความคิดของคุณนะคะ คุณมักจะมีคำตอบนะคะ ให้กับชีวิตของคุณเสมอนะคะ เวลาคุณจะทำอะไรนะคะ คุณมักจะมี เป้าหมายนะคะ ในชีวิตที่ค่อนข้างที่จะ ถามว่าชัดเจนไหม แต่ว่าก็ไม่แน่ใจ แต่คือคุณสนุกกับกับสิ่งสิ่งนั้นนะคะ สิ่งที่คุณได้ตอบคำถามว่าชีวิตคุณต้องการอะไรนะคะ อันนี้คนที่เกิดในวันที่ สิบแปด นะคะ จะรู้ได้ด้วยตัวเองนะคะ ว่า ทำไมถึงเป็นแบบนี้นะคะ เอ่อ คุณเนี่ยเป็นคนที่เคลื่อนไหวเร็วนะคะ ทำอะไรรวดเร็วนะคะ ทำเร็วนะคะ ทำอะไรได้ ได้แบบ เอ่อ ดั่งใจนะคะ บางทีนะคะ อยากจะ อยากจะหยุดก็หยุดอย่างนั้นนะคะ ก็คือ เอ่อ ทำเร็วหยุด หยุดก็หยุดแบบไม่มีปี่มีขลุ่ยนะคะ คืออยากจะทำอะไรก็ทำเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อยากจะไม่ทำก็คือไม่ทำก็คือจบไปเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะ ก็แปลกๆเหมือนกันนะ คนเกิดวันที่ สิบแปด นะคะ อ่า เป็นคนที่มีความฝันแบบอย่างเต็มที่นะคะ ในเรื่องของการทำงานนะคะ คุณทำงานอย่างหนักนะคะ แล้วมันก็ทำให้คุณเนี่ย ทำมันได้ดีมากๆนะคะ ทำมันได้ยอดเยี่ยมเลยนะคะ คุณรัก ชีวิตที่สวยงามนะคะ คุณ เอ่อ รักชีวิตที่ดีนะคะ คุณไม่อยากให้ชีวิตคุณเนี่ยมันแย่นะคะ คุณจึงรักในชีวิตที่มันสวยงามนั่นเองค่ะ คุณจึงทำงานอย่างหนักนะคะ คุณจะชอบเดินหน้านะคะ คุณเป็นคนที่ชอบเดินหน้าแล้วก็มีความสุขกับการที่จะอยู่กับปัจจุบันแล้วก็เดินหน้านะคะ คุณ คุณไม่ชอบอยู่กับอดีตนะคะ คนประเภทนี้นะคะ คนที่เกิดในวันที่ สิบแปด นะคะ จะเป็นคนแบบนั้นนะคะ คุณมักจะมีไอเดียใหม่ๆ ไอเดียดีๆนะคะ เกิดขึ้นกับ กับสิ่งที่คุณคิดนะคะ เขาบอกว่าอย่า อย่า อย่าทิ้งมันไปนะคะ ไอเดียนั้นน่ะ ให้หยิบมันมาแล้วทำเลยนะคะ มันอาจจะมีปัญหานะคะ ไอเดียนั้นน่ะ แต่ว่าบอกเลยว่ามันเป็นไอเดียที่ดีมากๆ แต่ส่วนใหญ่บางท่านนะคะ ก็มักจะ ทิ้งมันไปนะคะ ไอเดียดีๆนะคะ ที่คิดได้นะคะ คุณต้อง ลุกขึ้นมาทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ จงเชื่อในตัวตนของคุณนะคะ จง อ่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ จงเพิ่มพละกำลังของคุณขึ้นมา ปลุกกำลังของคุณขึ้นมาแล้วทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ บางคนอาจจะมีการ เคลื่อนไหวที่ช้าลงนะคะ บางท่านทำอะไรที่เชื่องช้านะคะ ในช่วง ช่วง ช่วงหนึ่งอะนะคะ บางท่านนะคะ หรือว่าคนที่ เอ่อ เวลาที่มีอะไรที่เบื่อหน่ายหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ จริงๆแล้วคุณเป็นคนสนุกกับความคิดของตัวเองนะคะ บาง จริงๆแล้วคุณเป็นคนที่ เอ่อ ทำอะไรรวดเร็วนะคะ แต่ว่ามันอาจจะมีบางสิ่งบางอย่างนี่แหละ ก็คือดวงชะตาของคุณนะคะ ก็คือพอ พอมันมีช่วงเวลาที่เบื่อเนี่ย คุณก็จะมีความรู้สึกว่า อยากจะ อยากจะอยู่เฉยๆ แบบเฉยๆ ชาๆ อะไรประมาณนี้นะคะ เขาบอกว่าให้คุณลุกขึ้นมาแล้วปลุกพละกำลังของคุณขึ้นมาแล้วเดินหน้านะคะ แล้วทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ แล้วคุณก็รู้ด้วยนะว่าคุณจะต้องทำอะไรนะคะ ให้มันดีนะคะ มันเป็นเวลาที่คุณจะต้อง เอ่อ ไปให้ความสำคัญเกี่ยวกับ คนที่ เอ่อ มาปฏิสัมพันธ์กับคุณมา เอ่อ เขาเรียกว่ามา เอ่อ เขาเรียกว่ามา ทำกิจกรรมร่วมกับคุณนะคะ คุณต้อง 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 คุณก็รู้นะคะ ว่าคุณจะต้องทำอะไรนะคะ คุณก็ต้องทำอะเนาะ ให้เชื่อนะคะ ให้เชื่อใน ในเสียงหัวใจของตัวเองนะคะ ให้รักคนที่บ้านแล้วก็ครอบครัวเนี่ยจะดีที่สุดนะคะ บางท่านเนี่ยก็คือครอบครัวเนี่ยจะเป็นครอบครัวที่อบอุ่นนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาบอกว่าให้คุณเชื่อนะคะ ว่า ครอบครัวของคุณเนี่ยทำให้คุณเนี่ยมีความสุขที่สุดนะคะ อันนี้คือไพ่ออกมานะคะ เรื่องของการเงินมันไม่ออกนะคะ ปูขอดูในเรื่องของการเงินหน่อยค่ะ การเงินนะคะบางทีนะคะมันมีเงินเข้ามาหาคุณนะคะแต่ว่าบางทีมันมีโอกาสไงแต่คุณมักจะปล่อยโอกาสนั้นน่ะทิ้งไปนะคะมันมีโอกาสดีๆในเรื่องของการเงินเนี่ยเข้ามาค่อนข้างค่อนข้างเยอะนะคะค่อนข้างบ่อยนะคะแต่คุณก็ไม่หยิบจับมันสักทีนะคะในเรื่องของการเงินนะคะ แต่แต่คุณก็ มีความสุขนะคะผลสุดท้ายแล้วคุณก็มีความสุขกับสิ่งที่คุณได้รับอะในเรื่องของการเงินนะคะก็คือจะได้ไม่ได้ก็คือฉันก็มีความสุข คือคุณไม่ได้เสียดายนะคะในเรื่องของการเงินที่คุณเสียไปนะคะถึงแม้ว่ามันจะมีโอกาสมาก็ตามนะคะ คุณอาจจะเสียดายก็ก็ได้นะคะในช่วงแรกๆนะคะแต่ผลสุดท้ายแล้วคุณก็เฉยๆนะคะเกี่ยวกับเรื่องการเงินนั้นนะคะถ้าคุณเสียดายมันจริงๆนะคะคุณจะหยิบมันมาแล้วคุณก็จะ จับเงินก้อนนั้นนะคะโอเคค่ะถ้าชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ปูด้วยนะคะแล้วเจอกันในคลิปต่อไปค่ะสวัสดีค่ะ